นี้ซ้ำ
มาแล้ว
ซูมไป
กดมุมนี้ทำอย่างนี้นะอาจารย์
อ่า
ดีแล้ว
นี่ตอนนี้มันอัดอยู่
ครับ
เอียงตัวไปแล้วนะครับ
แล้วก็เอียงไปตามบอลนี่เลย
ทีมบีสามารถตีกันได้ หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ สูสีดูเดือดมากนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ใครไม่ได้ดูถือว่าพลาดนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ พลาดเป็นอย่างมาก วีรัตมองไกลยิงเข้าไปเข้า ตามเสานะครับ ประตูไม่วิ่งหาฟุตบอลนะครับ หนีปึ๊บไปเลย ตอนนี้มดแดงกำลังย้ายหลัง ว่าไงออกไปแล้วนะครับ ตอนนี้คุณครูทัพไทยกำลังเก็บเสียงอยู่นะครับกำลังออมเสียงให้อยู่นะครับเดี๋ยวทีมต่อไปน่าจะสลับกันนะครับ เราจะหาสิ่งที่ตัดการเลือกตั้งนะครับ เรียบร้อยเขาจะเล่น จะนก ขึ้นมาออกไปแล้วนะครับ สีรัตนะครับมองส่งให้เพื่อน ตอนนี้นักพากย์มองไม่เห็นฟุตบอลนะครับไปแล้วครับออกไปแล้วนะครับ ทีม A ทีม B คุยกันเองคือขาผาอยู่กันเนี่ยไม่มีจำเลย ออกไปแล้วนะครับ ทีม ทีม B ได้นะครับทีม B ได้นะครับ ทีมตาไงสีรัตยิงมาแล้วออกไปอีกแล้วนะครับบอล สนับสนุนเกมโดยยาซางแมวเป้านะครับ แล้วก็ น้ำดื่ม น้ำดื่มตาเลย เป็นไงเข้าไปแล้ว สองประตูต่อหนึ่งนะครับ ทีมบีนำทีมบีไปแล้วนะครับ มาดูที่ว่าทีมบีจะตี เสมอได้ไหมนะครับ บอลออกไปแล้วนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับ Poengmang FC นะครับ <laughs> ยาซางแมวเป้า สยบอลถึงได้ยิงนะครับ สลินว่าไง คุณอ่า อ่าคุณครูวนิดานะครับอยู่ทีมไหนนะครับ อยู่ทีมไหนครับ ทีมไหน ทีมนี้ทีมไหนได้ครูวนิดาบอกว่าอัดฉีดลูกละห้าพันไปเลย อัดฉีดด้วยสายยางของงานนะครับ อ่า ศรีรัตน์นะครับ ยิง โอ้ยนะครับ สามประตูต่อหนึ่งนะครับทีมเอนำไปแล้วนะครับ
น้องแป้งเอ้ยขี่ไล่เหรอวะ
ทีมบีถ้านำได้คุณวนิดาบอกว่าอัดฉีดลูกละ ห้าพันบาทนะครับ
เป็นไง เดี๋ยว
ยังมีกันเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ปลาลูกพ่อกำลังอยู่กลางสนามนะครับ บอลออกไปแล้ว
เฮ้น้อง ไปแล่นตามบอลดู แล่นตามบอลดู
บ่ดอกพี่
อ๋ออาวิดีโอไหม
บ่คันแลมันเมื่อย ไม่ได้เตรียมเจ้า
ตอนนี้ทีมเอนำไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับ ทีมบีจะสามารถตีคืนได้หรือไม่
เรียบร้อยยิง
สุมิตาสับเขา บอลออกไปแล้วนะครับ ลูกบอลสกัดบอลมาได้ ว่าไงนะครับผลตัดสินใจยิงอัดไป โอ้โหทีมดีเราเหนียวมากเลยนะครับ ผมวิสาสกัดออกมานะครับ
สกัด
ซ้อมมาแล้วซ้อมเป็นประตูมาแล้วสิบวันนะครับเต็มๆนะครับ เพื่องานนี้โดยเฉพาะ
อากำลังเราไปก่อนบ่
สงสัยน่าจะฟุกนะครับ
มันเจ็บบ่ไอ้เบียด มันเจ็บบ่เดี๋ยวนี้
เอา
ตอนนี้มันเจ็บบ่พี่
กวาดตุ้มไม่ให้เตะเราวันนี้ก่อน
บ่เก็บ
ทีมบีได้ เตะนะครับ เตะโดยศิริรัตน์นะครับ โยงไม่มาตัว
เออเอามุมเอามุมแปลกๆอ่ะบิ๊ก เออแบบเวลาไปตัดเนอะไหม อ่า
อ๋อแต่มันคือเป็นเบอร์เบอร์ครับ
เอามันยังไม่โฟกัสไง มันโฟกัสเน็ตเนอะไหมมันไม่โฟกัสคน
มาส่งไปหลังเนี่ยเดียยาน
เอามันก็ต้องหาแบบเออแบบแย่เข้าไปอ่ะให้มันเอออะไรเงี้ย
ไอ้เดียยาน
ไม่ดิบิ๊กเธอต้องเธอต้องเธอต้องให้ตรงกลางมันไม่โดนเน็ต ให้มันโดนคนเห็นไหมชัดคนเห็นไหมคนชัดเน็ตเบอร์เห็นไหม
หมดเวลานะครับครึ่งแรกนะครับ
แต่ถ้าแตะแตะเน็ตเน็ตมันจะชัดคนมันจะเบลอเห็นไหมอ่าเห็นไหม
เอาครึ่งสองแล้วอ่ะ
รอรอจะเป็น
โอ้ยสงสัย นักพากมาไม่ทัน
ปีนมันก็ได้ปีนขึ้นสูง
นะครับ